สวัสดีครับพี่โทนคร
ครับสัวัสดีครับ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามเรื่องราวความฝันของพี่โทนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
งวดนี้ก็เป็นงวดปีใหม่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับปีพศใหม่อ่าก็คือเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับเลขก็ออกวันที่สองครับ อ่าพี่โทนก็เพิ่งกลับมาจากศูนย์อพยพ
ครับ
ครับก็ไปหลายวันแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับหลายวันนะครับ
ครับ เห็นบอกว่า อ่าวันนี้ก็คือมาดูบ้านหน่อย
ครับมาเยี่ยมบ้าน
แล้ว ครับแล้วก็จะกลับไป
ครับ
ไปที่เดิมอีก
ไปที่เดิมอีก
เพราะว่าแถวชายแดนบ้านเราก็ยังไม่ปลอดภัยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าทางผู้นำชุมชนหรือว่าผู้ใหญ่บ้าน ทางนายอำเภอก็ยังไม่ได้แจ้งให้กลับ
ครับ
ครับบางท่านก็แวะมาดูบ้านมาดูสัตว์เลี้ยงเนาะพี่
ครับ
ครับ อย่างเช่นตัวผมเองผมก็แวะมาดูบ้านเหมือนกันครับแล้วก็พอดีพี่โทนบอกว่าวันนี้ก็จะเข้ามาบ้านก็เลยมาเจอกันเนาะ
ครับ
ครับก็ พอดีเลยครับ พี่โทนฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามารับชมเรื่องราวความฝันของพี่โทนด้วยกันครับว่าพี่โทนฝันเห็นอะไรบ้างเนาะครับเห็นบอกว่าฝันดีใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
ที่ว่าไปอยู่ศูนย์อพยพ
ครับ
ครับ
อยู่ศูนย์อพยพก็ฝันเลย
ครับ อ่าไปอยู่ไปอยู่อ่าที่ที่นั่นฝันตั้งแต่คืนวันไหนนะครับพี่
อันนี้ฝันเมื่อคืนนะครับ
อ๋อเมื่อคืนนี้เอง
ครับ
ครับก็คือก่อนที่จะมานี่เนาะ
ครับ
อ๋อครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่โทนเล่าเรื่องราวความฝันเหตุการณ์ที่ พี่เจอเนาะ
ครับ
ครับอ่า ว่าพี่ฝันเห็นอะไรบ้างแล้วก็ได้ตัวเลขตัวไหนเนาะก็เล่าเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับถ้าชอบก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่โทนเล่าเลยครับผม
ครับ
ครับ
ผมฝันว่าตอนเย็น ผู้นำเขาก็ประกาศให้กินข้าวตอนเย็น
ครับ อ๋อ
มาเด้อมากินข้าวเด้อตอนตอนเย็น
ครับ
ก็พากันเรียงแถวเป็นห้าหกร้อยคนเนาะ
ครับ
เรียงแถว คือถาดใส่ข้าว
อืม
กินข้าวเสร็จก็ นั่งกินข้าวกินข้าวเสร็จก็นั่งเล่นพอประมาณดึก
ครับ
เข้านอน ผมเข้านอน ไปสักพัก ก็ฝัน ฝันว่าไอ้ มีหลวงพ่ออยู่ บนหอระฆังชั้นที่สอง
ครับ
ก็ลงมา ลงมาถามผม ว่า ไหนไหนได้ ได้ยินว่าบนติดหนี้อะไรนะ หมื่นกว่าครับหลวงพ่อผมติดหนี้เขาจริงๆค่างวดรถ
ครับ
บอกเขาตรงๆเลย
ครับ
<laughs> ก็เลย เขาก็นั่งลง เขาเขียนหลวงพ่อก็เขียนในเลขให้
ครับ
ครับเขียนเลขให้ ก็ หกสองศูนย์
ครับ
สามตัวหกสองศูนย์ กับ ไอ้สี่ สี่หก ครับ
อืม
ก็ เขาเขียนเสร็จก็ยืนให้ผมผมก็กราบเอา
ครับ
ในนั้นแหละ ผมก็ได้เลขเนี่ย ก็สะดุ้งตื่นเลย ครับ
อ๋อ
มันมีประมาณนี้นะครับ
ก็คือตัวพี่โทนเนี่ยถือว่าได้ตัวเลขเลย แล้วก็ฝันดีด้วย
ครับ ครับ
แล้วไปสถานที่ตรงนี้ อ่า พี่โทนบอกว่า ฝันเห็นพระ
ครับ
พระนี่เป็นอ่าหลวงตาหรือว่าพระหนุ่มครับ
เออเป็นเป็น เป็นเจ้าอาวาสหรืออะไรนี่นะครับ
ก็คือในความรู้สึกดีคือพี่โทนคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าวาด
ครับ ครับ
ที่ท่านมรณะไปนานแล้ว
ครับ
อ๋อครับครับ ก็คือในในความฝันเห็นท่านเนี่ยเดินลงมาจากหอระฆัง
ครับ
ชั้นสอง
ผมเออครับผมก็ นอนอยู่ใกล้หอระฆังด้วยนะ นอนบนรถนะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วก่อนที่จะฝันอะไรนี่พี่ทุกคืนนี่พี่โทนได้กราบพระอะไรไหมพี่
ผมก็ ขอว่าขอ พึ่งพาอาศัยณสถานที่ตรงนี้ด้วยอย่า คือสาว่าอะไรเลย
อ๋อ
ขอพักอาศัยด้วย
ครับ
ขอเขานะก่อนนอนนะ
ก็คือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
ว่าเรามา
ก็ขอโชคขอลาภมั่ง คิด ขอนะ
ในใจ ครับ
ก็ได้ตามใจที่คิดนะ
ครับเพราะว่าเราก็มาพึ่งพาอาศัยแล้วก็ลำบากมาเนาะก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วตกกลางคืนก็เห็นอ่า ฝันเห็นพระ
ครับ
ครับลงมาจากหอระฆัง
ครับ
และท่านก็พูดกับพี่โทนว่า อ่าเห็น เห็นข่าวว่า ติดหนี้
ได้ยิน ครับ
ครับแล้วพี่โทนก็ติดหนี้จริงๆ
ติดหนี้จริงๆตอนตอนเที่ยงเออเออตอนเออตอนตอนเที่ยงก็ได้รับโทรศัพท์จริงๆด้วยนะ
ก็คือติดหนี้ อ๋อก็
ตรงไอ้ใกล้ๆหอระฆังนะครับ
ก็คือในเรื่องจริงเขาโทรมาทวงค่ารถ
ครับ ครับทวงค่ารถเกือบหมื่นกว่าบาทจริงๆด้วยนะ
ครับแต่ ครับ
ครับ
หมื่นกว่าบาท
ครับ
อ่าหลวงพ่อก็พูดมาลักษณะแบบนี้ในความฝัน
นะนี่นี่ เหมือนกัน
หลังจากนั้นท่านก็ เขียนเลขให้เลย
เขียนเลขให้เลยครับ
แล้วก็ยื่นให้พี่โทน
ยื่นให้ผมผมก็กราบเอา
ครับ แล้วท่านพูดอะไรอีกไหมครับพี่
ก็ ก็
หลังจากที่
ท่านท่านก็บอกว่าเอาไปซื้อไปเดี๋ยวจะใช้นี้ให้เขาหมด ไว้งี้นะ
อ๋อครับครับ
ครับ
ท่านเขียน
ผมก็กราบเอากราบเอาเสร็จแค่นั้นแหละ ผมก็สะดุ้งตื่นเลย
อืมครับเลขคือสองหกศูนย์
ครับ
กับสี่หก
ครับ
ที่พี่โทนบอกเนาะ
ครับ
ครับอ่าไม่แน่อาจจะออกตัวนี้ตรงๆก็ได้ในงวดนี้เนาะเพราะว่าสองหกศูนย์เนี่ยครับท่านผู้ชม
ครับ
มันตรงกับเลข
ครับ
ปีพศ ปีสองพันยี่สิบหก
อืม
เอ่อคศครับท่านผู้ชม
พศ
ครับคศสองพันยี่สิบหกเนาะไม่แน่อาจจะออกตัวนี้ก็ได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ครับ
อ่าพี่โทนยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
ครับ
ก็คือตัวนี้เลยเนาะที่พี่โทนให้ผมเขียนไว้ให้
ครับ
ที่พี่โทนเห็นครับที่อ่าพระ
ครับที่พระให้
ครับก็คือท่านให้เลขพี่โทนก็คือสองหกศูนย์กับสี่หกก็คือเป็นตัวเลขนี้ให้เอาไปซื้อเพื่อที่จะปลดหนี้
ครับ ครับ
มีเงิน
ครับ
เอามาใช้หนี้เขา
ครับ
หลวงพ่อบอกแบบนี้เนาะ
แบบนั้นครับ
อืมครับครับโอเคครับแล้วพี่โทนกะว่าจะซื้อไหมครับพี่
ครับกะว่าจะซื้อนะครับ
อ๋อโอเคครับยกขึ้นสูงนิดนึงครับพี่โอเคครับสองหกศูนย์ก็ระวังสองเก้าศูนย์ไว้ด้วยเนาะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขหกกับเลขเก้าแล้วก็ถ้าตัดก็เป็นสองหก
ครับ
สองศูนย์ หกศูนย์ครับแล้วก็สี่หกก็กันสี่เก้าด้วยเนาะครับก็ยึดเอาแค่นี้ใช่ไหมครับพี่
ครับแค่นี้ครับ
ครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวความฝันครับแล้วพี่โทนเห็นบอกว่า อ่าเมื่อกี้เกือบถูกเลขสามตัวเลย
ครับ
ผิดแค่แต้มเดียวใช่ไหมครับพี่
ผิดแต้มเดียว
คือไปฝันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมพี่
ครับ ตรงนั้นเลยครับ
อ๋อ พี่พี่ฝันฝันได้เลขอะไรนะครับพี่
ผมเลขที่ผมนับดู ว่าออกวันศุกร์นะ ผมนับดู ตามที่อาจารย์เขาบอกมานะครับ
อ๋อ ครับครับ แต่เก็บแตกสามตัวเลย
เกือบเตะตามตัว
พี่ได้เลขอะไรนะครับ
ครับผมไอ้ตามที่อาจารย์เขาให้ผมนับดูนะ
ครับ
มันออกวันศุกร์ใช่ไหม
ครับ
เลขไอ้ตามต่างประเทศนะ
อืม
ผมก็ นับตามอาจารย์นะเขาบอกว่า หนึ่งอาทิตย์สองจันทร์สามอังคารสี่พุธ ห้าพฤหัส หกศุกร์ หกต้องมาวิ่งหก
ครับ
ก็ หกก็ โอ้ย ศุกร์วันศุกร์ใช่ไหม
อ๋อก็คือเลขลาว
ศุกร์ ครับ
อ๋อครับครับ
เลขลาวนะ เกือบแต่เลขลาวนะ
<laughs> โอเคอันนี้เป็นเลขเลขสูตร
ครับ
เลขสูตรของพี่โทนเอง
ครับก็ก็เหมือนเลขไอ้ที่ที่ฝันเลยครับ
ที่ ครับครับ
ครับ
ที่เขาเขาให้มา
ก็ ครับวันศุกร์ก็มีศูนย์มีสองมีสามมีสี่ใช่ไหม ครับ
อ๋อครับครับโอเคครับ
ก็มีหกด้วย
ครับ โอเคครับพี่โทนก็เรื่องราวความฝันของพี่เนาะ
ครับ
ก็คืออ่ามีตามตัวเลขที่ให้เลยเนาะครับก็ให้
ครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันเนาะ
ครับ
ครับว่าพี่โทนเองก็เล่าตามเหตุการณ์ที่ฝันครับท่านผู้ชมครับ อ่าแล้วก็ถือว่าได้ตัวเลข ครับอ่าเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าพี่โทนกลับไปที่ศูนย์อพยพหรือว่าฝันดีเพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวค่อยโทรหากันเนาะพี่
ครับผม
ครับถ้าผมผ่านแถวนั้นใกล้ๆเลขออกผมก็จะแวะเข้าไปหา
ครับ
ครับ ก่อนจะจบคลิปนี้เดี๋ยวให้พี่โทนอวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยเนาะครับ
ครับ
ครับโอเคครับพี่
ครับ ผมก็ขออวยพร เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถึงปีใหม่แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีหกเก้า
ครับ
สาธุ
สาธุครับขอให้แตกสามตัวเนาะพี่โทนเนาะ
ครับขอให้เตะสามตัวเลยครับ
ครับขอบคุณพี่โทนมากๆครับผมขอบคุณครับ
สองหกศูนย์ครับ ครับสวัสดีครับ